ที่สวนผลไม้ทำเลดีทำเลทอง ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านหลังติดคลองวิวเขาล้อม 360 องศาค่ะ ผลไม้เยอะบรรยากาศดีพิกัดอยู่ที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะคะ โอจะต้องพาทุกคนนะคะ มาชมที่สวนทำเลดีทำเลทองอีกสักหนึ่งแปลง ซึ่งบอกได้เลยใครได้แปลงนี้ไปถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมทำเลดีทำเลทองนี่ของจริงเลยนะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ ซึ่งเป็นถนนที่ผ่านสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะและด้านท้ายเนี่ยติดคลองติดลำห้วยมีน้ำตลอดทั้งปีด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะลงตัวมากๆเลยที่โอจะพาชมสวนแห่งนี้นะคะ ทั้งหมดที่โอจะพาชมในวันนี้นะมีต้นไม้เยอะมากเห็นไหมโอเริ่มเดินเข้าในอุโมงค์แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะต้นไม้ที่เจ้าของปลูกไว้เนี่ยเท่าที่เราเดินนับนะมะยงชิด
60,000 2 กิโล
นะคะประมาณ 50-60 ต้น
ตก
ทุเรียนประมาณ 50 ต้น เงาะประมาณ 50 ต้น มังคุดอีกประมาณ 20 ต้น และผลไม้อื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัวสมุนไพรมีอยู่แล้วนะคะ ภายในสวนแห่งนี้ และที่สำคัญที่ดินแปลงนี้รูปแปลงสวยมากๆเลยนะคะ เห็นไหมด้านหลังของโอนี่อะ กล้องมาตรงนี้ นี่เห็นไหม เดี๋ยวจะเดินต่อ ตอนนี้ให้ชมก่อน เห็นไหมคะ อ่ะหมุนรอบเลย ต้นไม้เยอะไหม เยอะมากนะคะ ภายในสวนนะคะ มีบ้านพักอาศัยหนึ่งหลัง ซึ่งก็เป็นบ้านสวนอย่าคิดมากนะ อย่าคิดว่าเป็นบ้านหรูหราอะไรเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ผลไม้ที่ปลูกไว้ทั้งหมดเนี่ยพร้อมเก็บแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะ ก็พร้อมเก็บ นี่เห็นไหมพร้อมเก็บจริง ๆ เลย ส้มโอเยอะมากเลยนะคะ ทุเรียนไม่ใช่หน้าของมันนะคะ ดังนั้นทุกคนจะไม่เห็นลูกเห็นแต่ต้นเดี๋ยวพาดูใกล้ๆแล้วนะคะ ที่ดินทั้งหมดตรงนี้นะคะ คือรูปแปลงสวยด้านหน้าเนี่ยติดถนนนะคะ <laughs> จะชนหัว ด้านหน้านะคะ ติดถนนประมาณนะคะ ความกว้าง 40 เมตร และด้านท้ายของคลองเนี่ยจะกว้างติดคลองประมาณ 50 เมตรนะคะ ความลึกจากถนนไปถึงด้านท้ายประมาณ 200 เมตร รวมแล้วนะคะจะอยู่ในเนื้อที่ 5 ไร่ 46.5 ตารางวานะคะ เจ้าของขายไม่แพงนะ จริงๆเราไม่แพงแถวนี้เขาขายกันไร่หนึ่งประมาณ 4 ล้านอัพ แต่ว่านะคะเจ้าของที่ดินแปลงนี้ขายถูกขายต่ำกว่าเพื่อนบ้าน เพราะว่าต้องการขายแบบด่วนๆด่วนจีไปรษณีย์จ๋านั่นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้เจ้าของขายเพียงในราคาไร่ละ 3 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะหารออกมานะคะ เฉลี่ยตกตารางวาละ 7,500 บาทนะคะเหมายกแปลงนะคะ ก็จะเป็นเงิน 15,348,750 บาทนะคะ ราคาที่โอแจ้งไปทั้งหมดนี้เจ้าของรวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะพูดง่ายๆ ผู้ซื้อจ่ายเพียงราคาเดียวจบทุกอย่างเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่รูปแปลงสวยมากๆเลย ห่างจากถนนศรีนาวาหรือว่าถนนหมายเลข 323230 เนี่ยเพียงแค่ 800 เมตร จากตรงนี้จะไปท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะไปอ่างเก็บน้ำจะไปเขื่อนขุนด่านนะคะ หรือว่าจะไปท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติน้ำตกใกล้มากๆ 1-5 กิโลเนี่ยล้อมไปหมดเลย แล้วก็รวมถึงรีสอร์ทก็ล้อมเช่นกันนะคะ ถ้าหากเราจะมาเที่ยวนะคะ นครนายกเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยที่พักล้อมที่ดินของเราเลยนะคะ จริงๆแล้วที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะที่จะทำอะไรได้มากมายเลยนะคะ ตอนนี้ผมพูดรอเรือได้แบบว่ารอนี่แบบว่าแน่นมากเลยนะ แน่นมากเลยรอเรือไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบหลากหลายธุรกิจมากๆ ไม่ว่านะคะ เราจะซื้อไว้เพื่อจะทำเป็นที่พักอาศัยส่วนตัวนะคะ อยู่แบบส่วนตัวส่วนตัวเลยนะคะ ปิดมิดชิดเป็นสี่เหลี่ยมเลยก็ได้นะคะ หรือว่านะคะเราจะซื้อไว้เพื่อจะทำเป็นบ้านพักอาศัย หรือว่าบ้านพักตากอากาศแบบมาเสาร์อาทิตย์นะคะ หรือเอาไว้แบบชื่นชม เอาไว้ให้แบบว่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมาเที่ยวหาในจังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งตรงนี้เหมาะมากๆเลย เป็นที่ดินที่รูปแปลงสวยเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยห่างจากฟิวเจอร์ประมาณแค่ 90 กิโลเมตรเองนะคะ ดังนั้นใครที่จะซื้อตรงนี้หรือว่าได้ที่ดินแปลงนี้ไปโอถือว่าจะโชคดีมากๆเลย เพราะว่าหนึ่งเลยราคาที่ถูกกว่าเพื่อนบ้าน แล้วก็ทำเลที่ดีติดถนน ตอนนี้นะคะโอพยายามเดินอยู่ในสวนโอคิดว่าทุกคนคงจะเข้าใจแล้วว่าลักษณะรูปแปลงของสวนเนี่ยเป็นประมาณไหน แต่จริงๆ รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่สวยมากๆ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หันหน้าไปทางถนนเนี่ยก็คือจะหันหน้าไปทางทิศใต้ ถ้าเราจะหันหน้าไปทางคลองก็คือจะหันหน้าไปทางทิศเหนือ ตรงนี้พื้นที่บริเวณรอบๆนี้นะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 20 เมตรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่สูงอยู่ในระดับหนึ่งที่อยู่จังหวัดนครนายกเลยพิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะคะ อย่างที่บอกไปสถานที่ท่องเที่ยวล้อมรอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินตลาดก็จะล้อมเช่นกันนะคะจะโรงเรียนจะวัดเนี่ยใกล้มากๆเลย เพราะว่าตรงนี้อยู่ในแหล่งความเจริญที่ล้อมกายเรานะคะ รวมถึงเราจะมองเห็นวิวภูเขาที่ 360 องศา แต่ว่าด้วยเราเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าพื้นที่ของเราไม่ใช่พื้นที่โล่งเพราะว่าต้นไม้มันเยอะมากๆเลย สิ่งสำคัญตรงนี้นะคะเจ้าของเนี่ยได้มีการวางระบบน้ำไว้ทั้งสวน แล้วก็ดูแลดีมากๆณวันที่เราเข้ามาเนี่ยเจ้าของได้มีการตัดหญ้าทั้งสวน แล้วก็รวมถึงมีการตัดแต่งกิ่งไม้ต่างๆนะคะ แต่ว่าอันนี้โอไม่มีความรู้นะ แต่โอเห็นเขาทำเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมลักษณะของที่ดินแปลงนี้กันก่อนดีกว่าไปกันค่ะ คุณกำลังมองหาที่ดินสวยๆราคาถูกๆอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ เพียงแค่กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามา ท่านจะได้รับรู้ก่อนใครๆไงคะ กดเลย กดสิ กดหน่อยนะ กดยังอ่ะ ตอนนี้นะคะพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อากาศกำลังเย็นสบายมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่มีรถผ่านไปมาตลอดเวลาเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นชุมชนเนาะนี่ ไฟฟ้าและประปาเนี่ยผ่านหน้าแปลงเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม ร้านค้าร้านสะดวกซื้อนะคะ ร้านค้าสะดวกซื้อเนี่ยอยู่ใกล้ๆเราเยื้องๆกันนิดเดียวเองนะคะ จะไปตลาดก็ง่ายไปโรงเรียนก็ง่ายจะไปวัดก็ง่ายนะคะ แล้วก็รวมถึงคาเฟ่ร้านอาหารเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเรามีอยู่หลายร้านมากๆเลยนะคะ มองเห็นวิวเขากันไหมเห็นเนาะนี่ ที่นี่นะคะวิวเขาล้อมแบบ 360 องศาเลย ถ้าหากเรามายืนอยู่ในถนนเนี่ยเราจะมองเห็นนะคะนี่เห็นไหม อันนี้คือที่ดินเพื่อนบ้านนะไม่ได้เกี่ยวกับเรานะ ให้ชมวิว สวยมากนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วค่ะทุกคนค่ะ แต่บรรยากาศดีที่สุดเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนที่โอจะพาทุกท่านชมเนาะนี่เลยเห็นไหมแต่ว่าก่อนที่จะลงไปภายในสวนเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูก่อน มีอยู่จุดหนึ่งที่เจ้าของเนี่ยได้มีการถมดินไว้แล้วเนื้อที่ประมาณเท่าที่ดูนะประมาณ 200 ถึง 300 ตารางวานะคะ เสมอกับถนน แต่ว่าที่สวนเนี่ยอาจจะต่ำจากถนนนิดนึง ก่อนเข้าไปภายในสวนเดี๋ยวพาชมตรงนี้ก่อนนะคะ ใกล้ๆเลยเนี่ยมีการถมดินไว้แล้วนะคะ ที่ตรงนี้นะคะเราขับรถเข้ามาเนี่ยมองตรงว่าธรรมชาติมากๆเลย ระหว่างทางเนี่ยมองเห็นวิวเขาตลอดเลย ตรงนี้จะมีร้านค้านะคะ มีคนเยอะมากที่นี่ นี่แหละค่ะ ตอนนี้ออกมายืนอยู่ด้านหน้าของในส่วนที่ถมดินแล้วนะคะ ตรงนี้จริงๆเราก็ค้าขายได้ด้วยนะ ค้าขายทำธุรกิจได้หลากหลายเลยที่อยู่ริมถนน นี่รถเราจอดอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภายในสวนกันดีกว่า ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านเนี่ยลุยภายในสวนแห่งนี้แล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่เลย ด้านหน้าดูอาจจะโล่งๆนิดนึงนะ แต่ว่าด้านท้ายเนี่ยต้นไม้แน่นมากจุกมากนะคะนี่ ฝนกำลังจะตกนะ เราต้องรีบถ่ายรีบไปนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงเมื่อกี้นะคะ นี่ตรงนี้นะ ต้น ส้มโอประมาณ 50 กว่าต้นมะยงชิด 5-60 ต้นนี่ มังคุดอีกประมาณ 20-30 ต้นนะคะ เยอะไปหมดเลย นี่คือมังคุดค่ะ เดี๋ยวพาไปดู มะยม มีจริงๆแล้วมีต้นไม้เยอะมากนะคะ หลากหลายชนิดเลยนะคะ ต้นไม้เนี่ย มีต้นมะยมมะลุมนะคะ มะม่วง ผลไม้มะเนี่ยจะเยอะมากๆเลย นี่คือเป็นพื้นที่สวนที่ถมแล้วนะคะ นี่ออกมาอยู่ด้านหลังเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นต้นทุเรียน ทุเรียนอันนี้นะคะ ต้นใหญ่มากนะคะนี่ ต้นที่แบบว่าใหญ่ๆนะคะ ให้ผลผลิตแน่นๆเนี่ยมีอยู่หลายต้นประมาณ 10-20 ต้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะให้ดูนิดนึง ที่นี่นะคะ นอกจากใกล้แหล่งน้ำมีบ่อน้ำที่ขุดไว้แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำบาดาล นี่เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าต้นไม้ของเราไม่อิ่ม เรื่องของการกินน้ำนะคะ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วนะคะนี่ ไม่มีเราไม่อิ่มนะคะ อิ่มอยู่แล้วนี่ มะนาวนะคะ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นๆต่อกันดีกว่า นี่เลย นี่นะคะ ต้นมะนาว ลูกเยอะลูกดกมากเลย มะนาวส้มโอที่นี่ลูกดกดก ดกจริงๆเลยนะคะ นี่ เยอะไหม เยอะมากนะคะ มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นแต่ต้นไม้ของตัวเอง จะไม่เห็นวิวเขาแล้วนะคะ ต้นพริกก็มีเห็นไหม นี่ ทุเรียนนะคะ คือ มีทั้งต้นเล็กต้นน้อยที่ปลูกใหม่ นะคะ แล้วก็ ต้นประมาณนี้ ปีหน้านี้ก็ให้ผลผลิตแล้วนะ ต้นขนาดนี้ นี่ก็ใช่ ทุเรียนเยอะมากนะคะ ฝั่งนี้ต้นใหญ่ทั้งนั้นเลย แล้วก็มีต้นแบบเก็บผลผลิตเยอะมากๆนะคะ แต่ละต้นเนี่ยมีอยู่ประมาณ10 กว่าต้น คือเป็นสวนผสมนะคะ สวนผสมผสมทุกอย่างเลย นะ นี่เห็นไหม เจ้าของที่นี่ดูแลดีมากๆเลยนะคะ นี่ทุเรียนมะยงชิดนะคะ การปลูกต้นไม้นี้ก็ต้องใช้ความเข้าใจ ใช้ความเรียนรู้หลายๆอย่างนะ บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราไม่ใช่ชาวสวนเนาะ แต่เจ้าของเองเขาจะเข้าใจเพราะว่าเท่าที่โอสังเกตดูนะ ต้นไม้เก่าแก่ที่ปลูกอยู่นะให้เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็จะเป็นต้นทุเรียนเนี่ยปลูกแซมอีกหน่อยอนาคตนะคะส่วนนี้น่าจะเป็นสวนทุเรียนเกือบทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็เริ่มจะแบบว่ากลายพันธุ์นะคะกลายพันธุ์จากสวนที่เป็นมะยงชิดส้มโอเน้นๆเนี่ยเริ่มมาเป็นทุเรียนแล้วเห็นไหม ปีนี้ทุเรียนราคาดีมากๆเลยนะ ชาวสวนเฮกันมาก ที่นี่อากาศดีไม่ดีนะคะสังเกตตรงนี้นี่ โคนต้นไม้เห็นไหม มีต้นเฟิร์นขึ้นแบบนี้นะคะแสดงว่าอากาศชื้นอากาศเย็นนะคะ มีละมุดนะคะละมุดเนี่ยโอเห็นหลายต้นมากๆเลยนี่ มีละมุดนี่ทุเรียน ส้มโอมังคุดนะคะ อย่างต้นสูงๆเนี่ยเห็นไหมนี่คือทุเรียน ให้ผลผลิตแล้วนี่ก็ต้นใหญ่มาก นี่ เจ้าของนะคะวันนี้เข้ามาแต่งกิ่งนะคะดูแลต้นไม้อยู่ ของบอก อย่างส้มโอนี่ไม่ต้องพูดถึงนะเยอะมากนะคะ นี่คือบ้านนะคะ บ้านพักในสวนซึ่งก็จะมี ที่พักไว้นะคะมีห้องน้ำมีเป็นห้องเอาไว้เก็บของ เวลาแบบว่าเข้ามาดูแลสวนกันก็มาอยู่มาอาศัยได้ นี่คือต้นอะไรนะต้นบก นี่ บรรยากาศดีธรรมชาติมากๆเลย โซนนี้จะเป็นโซนมะยงชิดทั้งหมดเลย โอ้ว่านะไม่ใช่50-60นะเท่าที่เดินนะโอ้ว่าน่าจะเป็นร้อยแล้วแหละเนี่ยเห็นไหม เป็นร้อยต้นแล้วแหละ เยอะมากนี่คือมะยงชิดทั้งหมดเลย ผสมผสานกับทุเรียนนะคะ โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูต้นเงาะ แต่เวลาที่เรามาตอนนี้เนี่ยเงาะไม่เหลือแล้วนะคะ เงาะไม่เหลือแล้ว เพราะว่าเงาะเริ่มเก็บหมดแล้วผลไม้ทุกชนิด เราจะให้มาอยู่กับต้นตลอดไปไม่ได้ถึงเวลาก็ต้องเก็บต้องกินนี่คือเงาะ เงาะต้นใหญ่ๆแบบนี้มีอยู่ประมาณ60ต้นคิดดูดิแต่ละปีได้เท่าไหร่ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะนี่ ตรงนี้นะคะมีบ่อน้ำอีกหนึ่งบ่อเห็นไหม บ่อน้ำนี้ขนาดประมาณ10เมตรคูณ50เมตรนะคะ รอบบ่อก็มีการปลูกผลไม้ไว้เยอะไปหมดเลย นี่คือที่พัก ในสวนไปเดี๋ยวจะพาไปชม ด้านท้ายสวนไปเรื่อยๆนะแต่ว่า ให้ไปชมจุดที่ มีต้นส้มโอเยอะๆเยอะมากนะคะ แวะตรงนี้หน่อยนะคะ อยากให้ทุกท่านชมอันนี้ต้นอะไรไม่รู้ใบสวยมากเลย ช่วยกันดูหน่อยนะคะใครที่รู้ว่านี่คือต้นอะไรช่วยบอกหน่อยโอ้ชอบมากเลย ใบสวย เหมือนขนไก่เลยอะ นี่เห็นไหม ดอกไม้เหรอ อ่ะใครรู้นะคะช่วย แนะนำหน่อยนะคะว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะคะเอาไว้แบบว่าได้บุญเนาะ เรามาบอกให้คนที่ไม่รู้และเขาได้รู้เนี่ยคุณจะแบบได้บุญมากๆเลยนี่ สวยมากมีอยู่หลายต้นนะคะในสวนนี้ ดอกไม้อะไรไม่รู้ นี่คือบ่อน้ำนะคะทุกคน โอ้ให้ชมตรงนี้ก่อนนะคะละมุด ละมุดนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะทุกคนดูสิ ผลผลิตแน่นๆจุกๆนะคะเยอะไปหมดเลย ไม่รู้พันธุ์อะไรนะรู้แต่ว่า นี่คือละมุดจ้ะเต็มต้นเลยจ้ะทุกคน เต็มต้นจริงๆเลยอยากจะชิมสักลูกหนึ่งอ่ะ แต่น่าจะกินไม่ได้อ่ะโอ้ให้ดูตรงนี้ก่อนเนาะส้มโอ ให้ชมต้นส้มโอนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปชม จุดอื่นๆต่อกัน ทุกคนเห็นไหมคะ แน่นไปหมดเลยแต่ละต้นแต่ว่าเจ้าของบอกว่ายังเก็บไม่ได้นะคะ ดูสิ นี่ โซนนี้เป็นส้มโอนะคะ แต่ละลูก ส้มโอนี้ก็ได้ราคานะลูกหนึ่งก็เป็นร้อยนะคะทุกคน นี่เลยเห็นไหม ดูสิว้าย ล่วงไปแล้วนะคะทุกคน นี่ คุณเจ้าของคะ โอไม่ได้ตั้งใจเด็ดนะคะมันร่วงเองค่ะ อยู่ในสวนส้มโอนะเดินเดินอยู่เราต้องระวังนะเดี๋ยวส้มโอเนี่ยจะร่วงใส่หัวเรานะคะนี่อ่ะ ร่วงไปแล้วหนึ่งนะคะ นี่เลยเห็นไหมตัดหญ้าไว้เตียนมากเลยนะไม่รกไม่แบบ ไม่น่ากลัวเลยดูสิ เดินต้องระวังเพราะว่าอยู่ใกล้หัวเราเลย อย่างต้นนี้นะคะทุกคนดูสิ มองเห็นไหมไม่รู้อะลูกเยอะลูกแน่นลูกดกมากเลย มีหลายต้นใน โซนนี้เป็นโซนแบบ ส้มโอทั้งหมดเลยเห็นไหม เดี๋ยวพาไปดูต้น เงาะนะคะ เมื่อกี้โอกินไปเยอะมากแล้วนะเงาะ คุณป้าเนี่ยน่ารักมากเลย เหมือนคุณป้ารู้เลยว่า เราชอบกินเงาะนะคะคุณป้าเก็บให้เยอะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าไม่ได้เก็บจากตรงนี้นะไปเก็บริมน้ำป้าแบบพยายามเก็บให้เรานะคะ นี่เห็นไหมนี่คือเงาะ เงาะต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะมีอยู่ประมาณ 50-60 ต้น ต้นไม้ที่นี่ทุกต้นนะคะเป็นต้นแบบว่า ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยต้นพ่อต้นแม่หมดเลยนะไม่ใช่ต้นแบบเด็กๆกะโหลกกะลาไม่ใช่แล้วนะพร้อมเก็บผลผลิต โอเคจากตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปชมด้านท้ายริมน้ำ ที่สวนอีกฝั่งหนึ่งเนาะไป นี่คือระบบน้ำเห็นไหม มีทั้งแบบรถแล้วก็แบบสปริงเกอร์นะคะนี่ ก่อนที่จะไปดู ด้านท้ายสวนหรือว่าริมน้ำนี่ให้ชมก่อน เห็นไหมสวนน่าอยู่มากเลยนะ เห็นปะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ ถือว่าราคาไม่แพงเลย สนใจรีบๆเข้ามาจับจอง โดยเฉพาะในบ่อเนี่ยปลาเยอะมากๆเลยนะคะ เจ้าของบอกว่าไม่ได้จับกินเลย ปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาตินะคะ นี่เห็นไหมน้ำสวยเขียวเลยนะคะ ริมบ่อนะคะ มีปลูกต้นตะไคร้ไว้หลายกอมากๆเลย นี่ก่อนไปนะ ให้ชมตรงนี้ก่อนเห็นพอดีเลย นี่คือต้นทุเรียน เจ้าของบอกว่ากำลังแต่งกิ่งอยู่โอ้ก็ไม่เข้าใจว่าการแต่งกิ่งคือเขาแต่งยังไงนะคะนี่เห็นแต่ใบเนี่ยตัดทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ โอเคไปกันค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมด้านท้ายของสวนแห่งนี้กันว่าเป็นยังไงไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะมาอยู่ด้านท้ายของที่ดิน หรือว่าด้านหลังของที่พักเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ อยู่ตรงขอบบ่อน้ำนะคะ อยู่ช่วงกลางๆเลยนี่เห็นไหม บรรยากาศด้านท้ายนี่บอกได้เลยว่าดีมากเลย นอกจากมีบ่อน้ำที่เขียวสวยแล้วนะคะ ยังติดคลองหรือว่าติดลำธารด้านท้ายที่ด้วยนะคะ สิ่งสำคัญคือมีผลไม้เยอะมาก มีผลไม้เกือบทุกชนิดเลยนะคะ บนที่ดินแปลงนี้ อยากกินทุเรียนก็ได้กิน อยากกินมังคุดก็ได้กิน อยากกินเงาะก็ได้กินนะคะ และมีผลไม้อื่นๆอีกมากมาย ที่โอแพลนอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าทุกท่านจะมองเห็นไหม นี่คือต้นเงาะ ตอนนี้มีลูกเงาะที่หลงเหลืออยู่บนต้นเนี่ยเยอะมากๆเลย เห็นแล้วหมั่นเคี้ยวมากๆนะคะ ทุกคน นี่เห็นไหม ผลไม้เต็มพื้นที่นะคะ แล้วก็พร้อมเก็บทุกต้นเลยนี่ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ด้านท้ายที่นะคะ อีกนิดเดียวนะคะ จะทะลุออกไปถึงลำธารหรือว่าคลองนั่นเองนี่เห็นไหม ซ้ายมือของโอตอนนี้เป็นบ่อน้ำนะคะ ซึ่งบ่อน้ำนี้มีขนาดกว้างประมาณ 10 เมตร ยาวประมาณ 50 เมตรโดยประมาณนะคะ นี่ ตรงที่โอเดินอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็น ริมนะคะ ด้านข้างที่ติดกับเพื่อนบ้านนี่เห็นไหม มีหลักเขตหลักหมุดชัดเจนนะคะ ที่ดินแปลงนี้ เดี๋ยวจะแพลนทางที่โอเดินมาให้ทุกท่านชมกันก่อนเนาะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นขอบกว้างน่าจะประมาณสัก10 เมตรได้ที่ติดบ่อ แต่ว่าฝั่งนู้นน่ะจะเยอะกว่านะคะนี่ เดี๋ยวจะพาวนให้ไป นี่เลยค่ะ ตอนนี้เราทะลุออกมาตรงนี้นะคะ เหมือนเรามาอยู่ในอีกมิติหนึ่งหรือว่าอีกโลกหนึ่งเลยนะคะ ด้านท้ายเราจะติดคลองนะคะ หรือว่าลำธาร ซึ่งจริงๆแล้วมีน้ำตลอดทั้งปี แต่ช่วงที่ฝนตกเยอะๆเนี่ย ก็จะมีน้ำไหลจากเขามาเยอะก็จะเห็นน้ำเยอะนิดนึง แต่ถ้าเป็นแบบน้ำที่ไหลแบบปกติเป็นลำธารจะได้ยินเสียงน้ำทั้งคืนทั้งวันเลยนี่เห็นไหม วิวเขาล้อมเป็น 360 องศาเลย แต่ว่าด้วยเรามายืนอยู่ตรงใกล้ๆต้นไม้ใหญ่อาจจะมองไม่เห็นที่ชัดๆเท่าไหร่นะ แต่จริงๆแล้ววิวเขาล้อมท่ามกลางหุบเขาเลยที่เรามายืนอยู่ตรงนี้นี่มองเห็นไหม โดยเฉพาะฝั่งนี้นะคะชัดมากเพราะว่าต้นไม้ใหญ่มีน้อยนั่นเอง เห็นไหม เดี๋ยวจะพาวนไปนะคะ ด้านท้ายที่ความยาวติดคลองเนี่ย ประมาณ 50 เมตรโดยประมาณนะ นี่เห็นไหม ข้างเคียงนะคะ อีกด้านหนึ่งจะมีเพื่อนบ้านอยู่ มองเห็นไหมคะนี่ นี่เลยค่ะ ท้ายเนี่ยจะบรรยากาศดีมากๆ เพราะว่าเห็นน้ำเห็นเขาอยู่ตลอดนะคะนี่ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศภายในสวนที่เรามายืนอยู่ด้านท้ายแล้วก็มองออกไปเนาะนี่มองไม่ใช่มองออกไป มองเข้าไปยังในสวนนะคะ ซึ่งภายในสวนเนี่ยเจ้าของได้มีการวางระบบน้ำไว้ทั้งสวนเรียบร้อยนะคะ รวมถึงต้นไม้ที่มีอยู่เนี่ยเห็นไหมพร้อมเก็บ ผลผลิตทุกต้นนะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้มีทั้งมะยงชิดส้มโอนะคะ ทุเรียนเงาะแงะมะม่วงเต็มไปหมดเลยนี่เห็นไหม การพาชมที่ดินในวันนี้นะคะโอ้สรุปให้อีกครั้งหนึ่งเนาะ จริงๆแล้วต้นคลิปก็ได้มีการอธิบายบ้างแล้วนะบรรยายให้ทุกท่านได้ฟังแล้วตรงไหนเป็นอะไรยังไงนะคะ แต่ก็สรุปโดยรวมให้ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมดเลยคือ 5 ไร่กับ 46.5 ตารางวา เจ้าของต้องการขายในราคาไร่ละ 3 ล้านบาท ตกตารางวาละ 7,500 บาท รวมเป็นเงินนะคะ ก็จะเป็นเงิน 15,348,750 บาทนะคะ ทั้งหมดนี้เจ้าของรวมค่าโอนภาษีให้นะคะพูดง่ายๆ ผู้ซื้อจ่ายเพียงราคาเดียว จบทุกอย่างได้เลยที่ดินวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ รูปแปลงสวยๆ ด้านหน้าติดถนนกว้างประมาณ 40 เมตรนะคะ ความลึกจากถนนถึงคลองประมาณ 200 เมตรนะคะ ท่านใดสนใจเนี่ยรีบๆเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ ส่วนที่ดินแปลงนี้นะคะ หันหน้าไปทางถนนเนี่ยก็คือทิศใต้ ถ้าหันหน้าไปทางคลองเนี่ยคือทิศเหนือนะคะนี่สูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ ตรงนี้ประมาณ 20 เมตรนะคะ ผลไม้เยอะไหม เยอะมากเลยดูดิ โดยเฉพาะส้มโอเนี่ย มันเคี่ยวสุดๆเลยนะคะ ทุกคน พิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนั่นเองห่างจากถนนศรีนาวาหรือว่าถนนหมายเลข 3230 เพียงแค่ 800 เมตรเท่านั้นเองนะคะ สนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้เลยการพาชม ในวันนี้ก็จะประมาณตามนี้เลยค่ะ โดยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดิน ราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกลาไปก่อนค่ะ